เสื้อแดงกับเพื่อไทยนี้จัดลำดับกันยังไงครับ
เป็นเราเป็นคนละองค์กรนะแต่ว่าสิ่งที่มีความร่วมกันทั้งหมดก็คือการอยากได้ประชาธิปไตยทุกคนมีหมดแต่ในเสื้อแดงก็มีคนหลายกลุ่ม แน่นอนครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เขา รักและเห็นใจผม ก็มีมีเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นกลุ่มบางกลุ่มก็อาจจะไม่เฉยๆกับผมแต่เขาเห็นความไม่เป็นธรรมในบ้านเมืองก็เข้ามาร่วมกันนะครับบางกลุ่มก็เป็นผู้ที่อยากเห็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นจริงในประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นคอมมอนหรือเป็นความเป็นเป้าหมายร่วมกันของคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยก็คืออยากเห็นความยุติธรรม อยากเห็นประชาธิปไตย นะครับอันนั้นตรงกันแน่แล้วอีก กลุ่มหนึ่งซึ่งพิเศษซึ่งกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้อาจจะต้องมาช่วยพรรคเพื่อไทยกันก็กลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มที่เขารักและห่วงใยผม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แต่เป็นคนละองค์กรองค์กรพรรคเพื่อไทยเป็นองค์กรที่ เป็นพรรคการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ
ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยครับ จากเสื้อแดงนี้จะอธิบายยังไงครับ
ผมเรียนว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่เป็นคนอันตราย ไม่ใช่เป็นคนต้องการความรุนแรง แต่เป็นคนที่ถูกยั่วยุอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาอดทนเยอะนะครับเขาถูกยั่วยุตลอดเวลาเพราะเนื่องจากว่า ได้ใช้วิชามารมาโดยตลอด พี่น้องก็คงเห็นที่พัทยาก็มีคนเสื้อสีน้ำเงินเอาหนังสติ๊กไปยิงเขาเอาลูกปืนไปยิงเขาตอนหลังใช้ปืนยิงจริงยิงเขา นะครับมันก็เลยเกิดการที่คือคนคน คนถ้าโดนยั่วยุโดนรังแกมันก็อดที่จะต่อสู้กันไม่ได้อันนี้คือจุดอ่อน นะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นในปี ปีก่อนโน้นปีสองปีที่แล้วก็ที่ รถเมล์ใส่แก๊สมาอะไรต่อมาไปอยู่แถว King Power นั่นก็เห็นชัดครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องการเผาเซ็นทรัลก็เห็นชัดครับว่า ถ้าคนเสื้อแดงเผาเนี่ยมันเผามันไม่วอดทั้งหลังเพราะมันไม่มีเครื่องมือไม่มีศักยภาพแต่การที่ เอาระเบิดไปลงเอาทหารไปทำเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนครับเพราะพวกนี้ก็มีภาพอยู่ มีภาพอยู่ชัดเจนนะก็ก็ คือวันนี้เนี่ยสื่อมวลชน โดยเฉพาะสื่อทีวีอยู่ในการดูแลของรัฐเป็นส่วนใหญ่ ก็ทุกคน มันมันก็เป็นการเสนอข่าวด้านเดียวงั้นอยากจะให้พี่น้องประชาชน ได้ชั่งใจให้ดีนะครับ คือ ก็ขอยืนยันอีกครั้งครับ พวกเราคือผู้ถูกกระทำ
หลังเลือกตั้งนี้เสื้อแดงยุติบทบาทไหมครับ หรือว่าจะเป็นยังไงต่อ
ก็ เราจะ บทบาทก็จะคือมุ่งสู่ความ ปรองดองนะครับจะมุ่งสู่ปรองดองแน่นอนคนเสื้อแดงบางกลุ่มอาจจะไม่พอใจ นะครับความโกรธความแค้นยังมีแต่เราจะช่วยกันอธิบายให้เห็นว่า มันมันต้องมีวันที่จบ คนวันจะจบได้ก็คือคนที่เจ็บต้องยอมจบ ถ้าคนที่เจ็บไม่ยอมจบมันก็ไม่จบมันก็จะมีคนเจ็บเพิ่มขึ้นอีก นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เจ็บต้องยอมจบ ถ้าคนที่เจ็บยอมจบ ไม่แก้แค้นซะเรามาแก้ไขในสิ่งที่ผิดให้มันถูกซะก็ดีกว่า
แล้วจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่ภายใต้เงื่อนไขอะไรได้บ้างครับ
ก็แน่นอนครับทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย นะครับกฎหมายแน่นอนกฎหมายต้องไม่ใช่กฎหมายเพื่อคนคนเดียวแน่นอน กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเพื่อ ความปรองดองของทั้งระบบ ถ้าผมเป็นผลพลอยได้แห่งกฎหมายฉบับนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นหนึ่งในคนที่เป็นเหยื่อ นะครับเท่านั้นเอง นะครับก็ก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามกติกา
ครับ